เอามา สำหรับวันนี้เป็นแนวทาง ต่างประเทศนะพี่น้องเด้อ
อ่าต่างประเทศ
อ่ามีน้อย เพิ่มน้อยขึ้นมาพร้อมมาซั่นเด้
อ่าหน่อยเป็นของมือแรกนี่บ่ปู
ของหมูแรงเนี่ยน้อย
มันมีเห็นบ่
อ
อ่า
ื
อ่าก็คือวันนี้ก็คือวันที่
ม
ยี่สิบเก้า
อ่ายี่สิบเก้า
ต้องมีมือด้วยของต่างประเทศ
อืม
เอายี่สิบเก้าได้พี่น้องเอฟ
ให้ว่า
ซี มือแรกนี่
เป็นแนวทางอ่าน้อย
ให้ว่า ให้ว่าปูหาแปดตีสามเวที
โอ้
อืม
<laughs> ทั้งไทยทั้งเวียดนามทั้งลาวไปเลย
อืม
ตีสามเวทีเลยเฮาเก็บ
อื ม
จ้ะ
เอา
ตีสามเวที
มาเบิ่งว่าปู่เพิ่นจะให้ตัวใดสำหรับแนวทาง
อืมมือแรกนี่
เอาของของห้าน้อยเนาะ
ฮานอย
จ้ะ
ครับผม
ของห้าน้อย มื้อนี้วันที่
ยี่สิบเก้าครับปู
ยี่สิบเก้าเนาะห้าน้อยห้าน้อย
แต่ผู้ใดรอ
เออวันที่ยี่สิบเก้า
ก่อนที่จะไปสู่รัฐบาลไทย
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าครับปู
ยี่สิบเก้าพฤษภาเนาะแม่นบ่
พฤษภาคมเลย
ยี่สิบเก้า พฤษภา
แนวทางเย็นนี้นะคะยี่สิบเก้าพฤษภา
ของหมือแรงเด้อหมือแรงเด้อ เอฟซีเอ้ย
ครับผม
ให้ทั้งทั้งเล่าวทั้งน้อยปนกันไปเลยบาทนี่ แต่ว่ามือเอื้อนจังซื้อจังเอาเล่าว มือนี้
ได้
เอาหาน้อยก่อนแต่ว่าอยู่ในเหลี่ยมเดียวกันเด้
ครับผม
จ้ะ
ออย่าซื้อสับสนกันเด้ออืม
อย่าสับสนเนอะเพราะว่า
ให้เบิ่งดีๆ
ดูดีๆปู
ห้า ห้าน้อยมื้อนี้
ยี่สิบเก้าพฤษภา
เป็นวันอาทิตย์
มือแรกไว้
เป็น
อ่ามื้อแลงเนาะครับเนาะ
อืม
พ่อข้อ
แต่ว่า
สิเขียนเว้นเว้นไว้ให้ดอกสิ
ลาว
จ้ะ
ขีดกลางไว้ให้อยู่พ่อข้อ พ่อข้อ
ลาวสิเป็นวันจันทร์
วันจันทร์ของวันจันทร์
อ่าครับผม ก็คือรูด
เป็นสามสิบไหม
ค่ะ
เบื้องรอบเดียวจบไปเลยหนังสามเรียง
อ่า ครับผม
สอดแกงโคโลสี่เรียง
<laughs>
เอาสอดแกงเลยหนังสามสี่เรียง
อืมเอา อย่าไปกระพริบตาพี่น้องเด้อ สูตรปูถือว่า
ข้อข้อหกห้า
โอ้โหหกห้านะคะ
อันนี้หาน้อยเด้ออันนี้คือปูคือเขียนยี่สิบเก้าว่าให้เข้าใจหกห้าคือ ห้าน้อยเขียนห้าน้อยไว้นำเนาะ
ห้าน้อย ครับผม
ห้าน้อย ดังดนตรีได้สามเวทีสี่เวทีในคืนเดียวมือเดียวเนาะเทียบเนาะ
อืม
<laughs>
บัดนี้ก็ ห้าน้อย มาหลายตัว ห้าน้อยนี่ให้ ให้ตี สามยกไปเลยเด้อให้ไปจุด ชุดเดียวตีขึ้นตีสามเวทีไปเลย
ครับผม ว่าให้ชุดเดียว
มันเริ่มออกตะตะบายบายเท่าใดเจ็บห้าน้อย
สิบเจ็ดนาฬิกา
สิบเจ็ดนี่ฮอดเท่าใด
คุณแล้ว
มันออกสามเที่ยวคนนี้
ว่าสองทุ่มเหมือนกัน สามทุ่มคุณละว่าสองทุ่มคุณละครู
ตีออกสิบเจ็ดนาฬิกาเริ่มเป็นบ่
คิดว่าแม่น
อืม คือให้ทีเดียว ตีสามรอบไปเลยเด้อ
ตีสามื
อ ม
ใจให้ไปเที่ยวเดียวตีสามรอบมันเฮ็ดว่าท่านร่องเบิ่ง ว่าในสามรอบนี้เที่ยวเดียวนี่
อ๋อ ค่ะ
ปูนี่ฟันธงว่ามันต้องมา ในสามรอบ
อืม
แต่ว่าให้ให้ไปเที่ยวเดียว
ครับผม
ให้ไปเที่ยวเดียวเลขเอาเลข ตั้งหลักก่อนฮานอยฮานอยสามเขียนสามรอบไปก่อนเนาะ <laughs> สามรอบก่อนสามรอบ
อืม
สามรอบรอลิงหรือรอเลียดีนะ
รอเรือ
รอเรือเนาะ
ค่ะปู
รออรอบสามรอบ
อืมสามรอบค่ะพิจารณาเมืองมาสิ
พิจารณาเบิ่งเด้อเพิ่งสิปล่อยฮานอยนี่ละ
ลงมาเลย โอ้
รอบแรกคันออกมานี่แตกเป็นตะไนละงานนี่ อืมเริ่มเริ่มคันคันมันนั่นกะคอมเมนต์ไปทางเจี๊ยบกับมหาเฮงว่าให้มาเอาโทรมาเอาก็ได้บ่ต้องมามื้อนี้เดี๋ยวบอกมาก็เลยเอาคันบ่ได้มาว่าท่านก็โทรมาเอาเด้อฮานอยนี่มันได้มันได้ซุมื้อ
ทุกวันโอ้
บ่ต้องออกมาซุมื้อก็ได้บานนี้ฮานอยสามรอบเลขตั้งหลักฮานอยจับเอาเองก็ได้เด้อ
อืมเลขหลักค่ะเลขหลัก
เลขหลักหนึ่งสี่ห้าแปดนี่เลขตั้งหลักฮานอยนี่จักสิวิ่งตัวใดแล้วมันสามรอบเนาะบ่รู้จักสิวิ่ง
อืม
<laughs> มันรอบเดียวคืออันอื่นก็จังสิบอกเลขวิ่งเอาดอกบาดนี้จับคู่เบิ่งดีๆให้ซื้อสามรอบเลยในในที่จัดส่งไปให้นี่ให้ เอฟ ซี เบิ่งดีๆหนึ่งสี่
อืม
จับคู่
จับคู่นะ
จับคู่แล้วเด้อ
คู่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่ห้า
อืมสี่หามาอีกแล้วสามารถหยิบจับได้ก่อนหมู่ตัวนี้สี่หานี่
มาอีกแล้ว สี่ห้าสี่ห้าห้าหนึ่งเลขอย่าลืมว่าฮานอยลาวไทยมันบ่หนีกันไกลดิเพราะว่าสูตรมันอยู่นำอยู่วนเวียนกันอยู่
ครับผม
สูตรออกไปจับมันก็อยู่ในในระบบสูตรเดียวกันไหมผิดตั้งแต่วันซื่อๆดิเจียบ
ครับผม
โอ้
ผิดแต่มันจับมาสูตรเดียวกันแล้วมันมาออกวันนั่นน่ะลาวผู้ก็จับมาสูตรเดียวกันกับไทยแต่ว่ามาแยกวันซื่อๆดิ
อืม ค่ะ
มันก็ลองเบิ่งมันก็ออกนั่นน่ะ
อืม
บัดนี้สิเอาฮานอยบัด
ลองเบิ่งดูสิ
ครับผม
ลองฮานอยดินี่คือว่า มหาเฮงกับนางเกียบนี่ได้ก้อนหมู่ได้นี่
โอ้
ประเดิมเลยวันต่อไป
ประเดิม
<laughs> สุดประเดิมเลยมหาเฮงกับนางเกียบนี่คันแตกนี่โอ้ยวันนี้ลังบึนมาละคน อืมบัดนี้ หนึ่งสี่ห้าสี่ห้าห้าหนึ่งห้าแปด
ครับผม
แปดสี่ อันนี้ บ่มีตัวฟันเด้อ คือว่าจับให้นี่หาคู่นี่เด่นสามรอบเลย
อืม
อื
อืม
ในมือ
ม
มือและมือนี่
มือแรกนี่
เอ้มือแรกนี่ให้
อ่า
มือแรกนี่
เด่นสามรอบเลย
เย็นนี้
คันตัวสิ ตัวสิเด็ดเด็ดให้ไปนำก็เด็ดอยู่ดอกมีเด็ดอยู่บ่แม่นสิปล่อยกันทิ่มดอก มันมีเด็ดอยู่
<laughs> เออมีตัวคัดกรองให้อยู่
เออมีตัวขัดกรองให้อยู่ ก็ หนึ่งสี่
อืม
ตัวคัดกรอง
อืม
แต่ว่าเลขวิ่งสิบ่ให้จักสิวิ่งอันใดมันสามรอบเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เฮาให้คือว่าให้ซื้อสามรอบคันออกไปชุดหนึ่งแล้วก็มันสิตัดจ่อลงมาสามชุดนี่มัน ยุ่งหมดชุดตัวนี่ออกสามชุดมาสิว่าจังไดล่ะเจี๊ยบเอ้ยว่า
อืม
ครับผมเนาะ อืม
มันเออคันมันออกไปรอบแรกแล้วก็เอาไว้จักเกินตอนนั้นอย่าพาเอาเข้ามาอีกเอาตัวไม่ไป
อืม
เบรกไม่ใช่นะตัว
<laughs>
เบรกไว้ทีละคู่สามรอบนี่ห้าคู่นี่ออกมาหมดเห็นจังไดบัดนี้โอ้ย
อ่า
นึกทางเอามันบ่
ครับผม
หาเฮงนึกทางเอาเลย นี่
เออ
เด็ดให้สองคู่นี่ละ คันสิวิ่งก็วิ่งสามตัวนี่อันสี่ตัวนี่ละ
อืม
ชุ่มเด็ดไปนี่ละ
อืม
นี่เด้อของห้าน้อย
ครับผม
ขีดไว้ก่อน เพราะว่าบัดนี้ เอฟ ซี เอ้ยสิต่อเล่าเลยเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
อ่
โอ
แต่ว่า
า
้
อย่าหลงสื่อสับสนเด้อ
อ่า
คือว่ามาให้กับ
<laughs> เออ
นั่งเกียบมาเทียเดียวได้สอง
อืม
ตัวตีสองเวทีไปเลย
ตีสอง
เอื้อนอันนี้ ขีดกันไว้นี่คือห้าน้อยจบแล้ว
ครับผม
จบที่ห้าน้อย บาทนี้เป็นเล่าวพัฒนาเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
ตี
มา
ทีเดียวมาทีเดียว
เอาให้แล้วหารอบเนาะปูแตกหมดซุรอบ
เออ เออแมน
อืม
มือวันที่นั่นก็ศูนย์ศูนย์บนศูนย์ล่าง
อ่าลองวันศุกร์
มัน มัน เอ้าเล่าว่าท่านผิดจักเทียไหม
โอ้
ปล่อยหกรอบไหม
ย แม่นมื้อนั้นก็สองหาเต็ม
แตกสามรอบ
อ่า
ๆอืม
ได้เลขวิ่ง ขันซุ่มมาแตกก็เลขโลดได้
เลขวิ่ง เลขวิ่งโอ้
ครับ
ติดสุดติดสุรอบ
อันนี้รอบที่หกวันนี้ท่านปู
มอแมน
เฮ็ดมาโดนแล้ว
รอบที่เจ็ดดิที่เจ็ดดิเออ
โอ้ รอบที่เจ็ดแล้วพี่น้อง
เออ
เอฟซี
ถ้าเริ่มเฮ็ดนี่เจ็ดแต่กี้ว่าท่านปล่อย
อืม
มีคนกรุงเทพโทรมาน่ะนะ
ครับผม
อยากได้ก็เลยลองเฮ็ดให้แตก บาดนี้ก็ ลองปล่อยมันก็น่ะไปมานึ่งถึงถึดเลยบัดแตกมานึ่งถึงถึด
อืม
อ่า แตกสะแตกไส้
นี่รอบที่เจ็ดนี่ให้ว่า
อ่าจับตาเบิ่งเพียง เอฟ ซี
เบื้องรอบนี้นี่
อืม
อืม
ให้ว่าขันแตกรอบนี้อีกไปติแตกต่อไปนี่
อืม
สนุกข้ามไปเอาเงินฟังโขงมาพี่เฮาเออ
<laughs>
ข้ามไปเอาจะฟังโขงอาทิตย์ละสามมื้อเอาไปจังไดมันว่าเ
เออ
อ่า
ต็มเลียเต็มเลียมาอาทิตย์หนึ่งก็สามมื้อ
ทีละสามวันจันทร์พุธศุกร์
เออจันทร์พุธศุกร์ได้สามรอบเลยอาทิตย์หนึ่ง
เอาฟังเบิ่งเด้อพี่น้อง
บาทนี้ของของฮานอยขีดไปนี่ละกันไว้นี่ละเด้อให้
เอฟ ซี แนวทาง
เอฟ ซี เข้าใจ บาทนี้วันที่สามสิบเนาะ
ค่ะ
สามสิบ สามสิบนี่สิเป็นลาวยี่สิบเก้านี่เป็นฮานอยมื้อนี้คือฮานอยมื้ออื่น แต่ว่าหังสิให้ไปในรอบเดียวเลย สามสิบพ่อข้อ พ่อคอ หกห้า ลูกสาวปู่ว่า ตั้งแต่หนูซื้ออยู่เพิ่นก็บ่เฮ็ดนะพ่อว่าซั่น <laughs> จม <laughs> จมมาพ่อบ่เฮ็ดเลขลาว คันเฮ็ดก็ได้เงินหลายแล้วหมอว่า พ่อบ่คิดว่ามันสิมาดีซั่นดอกเฮ็ดแต่เลขไทย หกห้า อันนี้ลาวเด้อบัดนี้เด้อเขียนไว้ก่อน บัดได้แต่บัดลองเฮ็ดมันละเฮ็ดง่ายๆลาว มันบ่ได้สับสนปานใด คันน้อยเฮ็ดง่ายก็คือกันโอ้ยเอาปันเอาหยังเลยเฮาบาดนี้
อืมรอดู
อันนี้ลาวเลข เลขลาวเลขลาวพัฒนา เลขตั้งหลัก ลาวนี่มีสามตัวนำเด้อเจี๊ยบเด้อ
อืม
สามตัวให้พร้อม เลขตั้งหลัก เลขตั้งหลักหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสาม สาม หนึ่งสามสามสี่ หก เจ็ด นี่คือเลขตั้งหลักอืม จับคู่ เดี๋ยวหาเลขนี้ก่อน จับคู่ หนึ่งเจ็ดบ่ตัวน้อยไปเลยก็มาหาเองเนาะก็เจ้าเห็นอยู่ดอกซ้ำนี้ก็ได้
ครับผม
หนึ่งเจ็ด กับสามเจ็ด
หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด
สาม
เจ็ดมา
สามเจ็ด สามเจ็ด คันนั้นก็ให้กลับเอาในเด้อเจี๊ยบบอกเขาเจ้ากลับเอาแน่มาเองบอกเขาเจ้ากลับเอา สามเจ็ด แล้วก็ หกสาม หกสาม เจ็ดสี่ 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 อันนี้จัดให้ หนึ่งสองสามสี่คู่
สี่คู่
อยากกลับก็กลับเอาว่าอยากกลับก็ยิ่งปล่อยมัดไปเลย
อืมโอ้ยมัดตรงไว้เลยนะปู
ตาม เอ่อตาม ตามใจ เอฟ ซี อยากกลับก็กลับเอา อันนี้ บานนี้ วิ่งหลุด วิ่งหลุดเลยเนาะ วิ่ง ไม่นี่ มันเอาตัวหนังสือเขียวๆเขียนมันจะบ่สับสน วิ่ง ลูดเจ็ด
วิ่งเจ็ด
ลูดเจ็ด
รูดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
วิ่งลูดเจ็ด ตัวร่องให้เป็นหนึ่งเด้อตัวร่อง ตัวร่องให้เป็นหนึ่ง ขันธรรมดาเอาลูดเจ็ดนั่นละลูดเจ็ด
ครับผม
อืม เอาลูดเจ็ดกับที่อยากล่องก็ล่องว่าอยากล่องก็บ่เป็นหยัง ขีดไว้มันขีดสับสนเดี๋ยวว่านี่ เลข ตัวจัดหนักแล้วนี่เด้อ
อ๋อ
อืม
จัดหนัก
ชุดเน้นชุดเน้นเด้อพี่น้องเด้อ
ชุดเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดรองหนึ่ง
เจ็ดสี่
แต่ว่าขั้นจากได้อันเดียวก็คือเจ็ด วิ่งเจ็ดเท่านั้น
สูตรปูว่าจังสี่เนาะอันปูก็เว้าว่าเลข เลขดังเดี๋ยวนี้เลขไงเฮามันดังสิบเจ็ดมันว่า
ค่ะ
ปูว่าสิบเจ็ดนี่มันเป็นเลขวันพุธมันบ่ออกอืม
อืม
อื
มันสิมาออกลาว
ม
แล้วมาจับสูตรมันก็อยู่นี่พอดี
อ๋อ
จับสูตรอยู่เลขไงมันบ่มีนี่สิบเจ็ดนั่น
ค่ะ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเออ
ครับครับผม
อืม
สูตรอยู่เลขไงมันบ่มีสิบเจ็ดว่าซั่นปูเขาลงไปแล้วล่ะ
อ่า เป็นแนวทาง
อืมเป็นแนวทางปูว่ามันสิมาลาวแต่ว่าดังเป็นตะนายมันว่าสิบเจ็ด
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ
ครับผมดัง
เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ดังดัง
ดัง ปูว่าถ้าเบิ่งบ่ออกมันสิมาออกลาวนี่มันสิออกก่อนนี่
ออกก่อนเนาะปู
อื
ออกก่อนเลยบานนี้
ม
เอาเลขสามตัวนะบัดนี้เนาะจัดสามตัวให้นำบาน
ครับผม
สามตัว ผู้คิดว่ามันต้องเป็นตัวนี้มันต้องออกจังสี่เลข บ่ออกเลขสามเจ็ดบ่ออกไทยแท้แน่นอน สาม เจ็ด สี่ สามเจ็ดสี่ สาม สี่ เจ็ด สามสี่เจ็ดอืม สี่เจ็ด สาม
อืม เอาสุดตรงไปเลยเต้น
หนึ่ง เจ็ด สามหนึ่งเจ็ด แล้วก็หก เจ็ด สี่ บาดนี้ ตัวเน้นเด้อตัวเก่งเด้อ ตัวเก่ง สามเจ็ดสี่ สามหนึ่งเจ็ด ซัดให้เป็นล้านๆไปเลยเลขสาม
อืม
อืม
คู่นี่ นี่ตัวร่อง
ตัวร่อง
นั่นมาให้เบิ่งให้เข้าใจเด้อขีดไว้ให้อยู่
อืม ครับผม
อืม
ขีดเส้นกั้นไว้ให้อยู่ระหว่าง
เช่นกันไม่ให้นะปู
ห้าน้อยกับเล่าอันนี้ขีดอีกซ้ำเหมือนกัน เสียจับไปเข้ากันนะเสียมันเข้าไปคือสิเป็นตะยกหัวเนาะ
อืม
<laughs>
ปูเคยว่าแน่นอน มือแรงเบิ่ง มือแรงหวังผลหาน้อย เบิ่งครับก่อน หาน้อยหาเตียหวังผล เข้ากับเล่านี่ ว่ามัน มาตรฐานแล้วละ เพราะว่านี่งวดที่เจ็ด
อืมเป็นงวดที่เจ็ดนะคะ
ใน คืนตี
เฮงเฮงเฮงนะคะเด้อ
คืนตีเจแรกเล่าได้เข็มขัดเลยเนาะ
เออ
แตกสามตัวพร้อมนี่เก็บ
โอ้ได้แตกสามตัว
เอาตามนั้นได้พ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ
แตกสามตัวพร้อม
อ่าแนวทางห้าน้อย
พวกกรุงเทพได้
อืม
วันที่ยี่สิบเก้าคือมื้อแลง
เทพเดี๋ยว
แล้วก็
กรุงเทพโทรมาเอาเดี๋ยวหน่อยๆทั้งโทรมาผมก็
อืม
ลาว
จะว่าได้เฮ็ดกันนั่น
วันที่
ก็จะเป็นแม่ค้า
สามสิบกับวันจันทร์
มันจันทร์ทำไม
ปูจัด ชุดสามตัวให้ ตัวเน้นก็คือขีดเส้นใต้เนาะครับเนาะสองตัวก็ขีดเส้นใต้ไว้
ห้าน้อยบ่มี
อืม
อ่า แต่ว่าน้อยก็พิจารณาเอา
น้อย
ค่ะ
น้อยบ่มีน้อยอยู่บน
อ่า
อืมรออยู่บน
ขีดร้อยกลางไว้
ครับผม เอาอย่าสับสนนะพี่น้องเด้อฝาก
ห้าน้อยคือ ตีสาม ตีตลอดเลยสามเลย
ครับผม
มือมือนี่ทั้งมือ
อันนี้ทำบุญน้ำปูนะคะเด้อ
ตี อ่าอ่า
อ่าตามนั้นนะพี่น้องเด้อฝากไว้ฝากไว้
อ่ารับพรในเก็บเด้อเอา
ค่ะค่ะค่ะไม่ได้เดินทางมากัน
อืม
ทำบุญกับปูกัน